คุณเอกกี้คุณแอร์อยากจะเป็นนางฟ้า TikTok บ้างไหมฮะ
ชอบครับ
ลองดู
แม่
ต้องลอง
งั้นเชิญคุณสองคนมาด้านล่างเลยมาเชิญคุณกั้งมา คุณครูสอนเลยครับ
คุณครูอยู่ตรงกลางเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ฉันอายค่ะ
เริ่มแรกด้วยที่ 7 8 นะคะ จะเป็น wave ตัวอย่างนี้ค่ะ 7 8
wave ตัว
แล้วก็ไปทางซ้าย แล้วก็ขวา โอเคแล้วก็ย่อย่อและขวา
และ
และซ้าย
ครูหนูจำไม่ได้แล้ว
ก็ชิดแยก
แยก
ขั้นสุดท้ายแล้วค่ะเป็นขึ้น ลงขึ้น
ครูคะมันไม่ได้ง่ายๆเลย
คำจำกัดความที่ว่า นางฟ้า TikTok ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัศนีหมายเลขหนึ่งครับ เดี๋ยวฮะครับคุณแจ็คทำไมคุณต้องออกมาปรบมือออกนอกหน้าขนาดนี้
เป็นแฟนคลับเขาครับพี่
อ๋อเหรอฮะ
TikTok เลื่อนดูไม่หยุดเลยอะ
โอ้โห เอาล่ะเดี๋ยวก่อนนะกันเอามาที่คุณน็อตคุณพัดครับ เห็นหน้าปรัศนีหมายเลขหนึ่งของคุณแล้ว คิดว่าเธอคนนี้อายุเท่าไหร่
24 ครับผม
24 ปีคำตอบแรกของคุณครับ มาฟังสายสืบของเราดีกว่าใครก่อนดี
ยังไงแจ็คยังไง
คุณแจ็คบรรยายเลย
คือผมเป็นแฟนคลับเขานะ
ชื่อ
เขาชื่อน้องเก๋ครับน้องเก๋เนี่ยทำ TikTok มาเนี่ยไวรัลที่เขาทำเนี่ยแต่ละอันเนี่ยคือเวลาเต้นปุ๊บเนี่ยคนจะไปแบบ duet หมดเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าเขาเป็นคนน่ารักมากเวลาเต้นปุ๊บเนี่ยจะดูมีเสน่ห์เลยแล้วก็เคยดูในประวัติเขาอะเพราะว่าการชอบของเขาไง อายุเนี่ยไม่ถึง24อะ22
22
22ครับ
อ่ะคนอื่นล่ะ
อาจจะไม่ได้เด็กมากแต่เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาผิวพรรณดีก็เลยทำให้ดูเด็ก เลยคิดว่าน่าจะประมาณ27ครับ
หมอฤทธิ์บอก27
ครับ
ของเราคิดว่าน้อยกว่าฤทธิ์ ขอตอบที่26
หรอ
คุณเอกกี้บอก26
สำหรับแอร์ตัดชุดนี้ออกไปนะแล้วกลายเป็นชุดนักศึกษาแอร์ว่าได้อะแอร์คิดว่า21ค่ะ
อ่ะแอร์บอก21ครับโอ้โห คุณน็อตคุณพัดครับคุณมี5ตัวช่วยเพลงคนดัง close up ความทรงจำและเหตุการณ์จะใช้ตัวช่วยไหนกับปรัสนีท่านนี้ไหมครับ
ไม่ใช้
ไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ เอาล่ะถ้าไม่ใช้15วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่24ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
เชื่อไหมเชื่อเชื่อพี่แจ็คไหมเชื่อเชื่อฮะ กด
เฮ้ย
อะไร
อะไรนี่คุณพูดออกมาดังขนาดนี้ว่าอะไรนะคุณเชื่อคุณแจ็คเหรอ
ครับผม
แล้วคุณกดเปลี่ยน
ครับ
คุณจะเปลี่ยนจาก24ปีเป็น
ผมพี่อายุเท่าไหร่นะ
22
22ครับผม22ครับ
เอาล่ะตอบมาแล้วว่า22ปีมาลุ้นกันตอบถูกเป๊ะๆโบนัส 5,000 บาทแต่ถ้าตอบผิดนะครับโดนหักปีละ 5,000 บาทเช่นเดียวกันปรัศนีหมายเลขหนึ่งครับคุณอายุ22ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อนางสาวกานุดีคารุจิตค่ะ ชื่อเล่นชื่อกั้งค่ะ
ชื่อกั้ง
อ๋ออ่านผิดเป็นเก๋โทษที อ๋อเขียนภาษาอังกฤษใน TikTok
คุณกั้งอายุเท่าไหร่
29 ปีค่ะ
29 ปี มาถามคุณกั้งดีกว่า คุณกั้งเป็นเรียกว่านางฟ้า TikTok ใน TikTok เรามี username ชื่อ
KANGG ค่ะ
เข้าไปดู TikTok ของคุณกั้งจะเห็นอะไรบ้าง
ก็จะมีเต้นกับนักเรียนค่ะ
ทำไมเราถึงมาสายเต้นอ่ะ
เพราะว่าเป็นครูสอนเต้นแล้วก็เป็นเจ้าของสตูดิโอด้วยค่ะ
อ๋อ คุณเป็นครูสอนเต้นแล้วก็เป็นเจ้าของสตูดิโอด้วยสตูดิโอชื่อ
Mini Size Dance Studio
ตายแล้ว
โอ้โห ทำไมฮะ
ไปซ้อมประจำเลยครับ
เอาแล้วทำไมมาถึงแบบชอบเต้นนะครับ
ก็เริ่มแรกจากการเป็นนักกีฬาลีลาศค่ะ
เป็นนักกีฬาลีลาศด้วย
เป็นอดีตนักกีฬาลีลาศทีมชาติค่ะ
โอ้โห
ใช่ แล้วค่อยเริ่มมาเป็นแดนเซอร์ แล้วค่อยเริ่มเปิดคลาสสอนเต้นจนมีสตูดิโอเป็นของตัวเองค่ะ
โอ้โห นี่ครบเครื่องเลย คุณเอกกี้คุณแอร์อยากจะเป็นนางฟ้า TikTok บ้างไหมฮะ
ชอบครับลองดู
มาสิมา
ต้องลอง
งั้นเชิญคุณสองคนมาด้านล่างเลยมาเชิญคุณกั้งมา คุณครูสอนเลยครับ
คุณครูอยู่ตรงกลางเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ฉันอายค่ะ
เริ่มแรกด้วยที่ 78 นะคะ จะเป็นเวฟตัวอย่างนี้ค่ะ 78แล้วก็ไปทางซ้าย
เวฟตัว
แล้วก็ขวา แล้วก็ย่อ และขวา
โอ้ย
และซ้าย
ครูหนูจำไม่ได้แล้ว
ก็ชิดแยก
แยก
ขั้นสุดท้ายแล้วค่ะเป็นขึ้น ลงขึ้น
ครูคะมันไม่ได้ง่ายๆนะ
เอาละ
ครูนำ
ถ้าพร้อมแล้วดนตรีมาเลยดีกว่าครับ
You must be crazy, must be out of your mind, out of your mind. You must be drunk, you gotta be real high, real high. If you think I believe the words you say.
คุณเอกกี้ผมให้คุณเต้นผมไม่ได้คุณมากรี๊ด
เต้นตามผมไม่ทัน มันไม่คม
งั้นเดี๋ยวถ้าอยากเรียนเต้นไปเรียนได้ที่
ติดต่อได้ทาง IG เลยค่ะ IG นะคะชื่อกันนุดีแล้วก็ตามด้วย underscore ค่ะส่วน TikTok ก็เป็น KAN แล้วก็ G 2 ตัวค่ะ
เอาล่ะวันนี้นะครับขอบคุณคุณกั้งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี